กำว่าแม่นั้นสำคัญนักหนา แม่คือมารดาผู้บังเกิดเกล้า กอดหอมดอมดมป้อนนมป้อนข้าว ตึงบ่มีส่างเซาย้างพัก ยามหลับต๋าโนจาลูกฮัก แม่ฮักผ่อเจ้ายามนอน ป้อยใหญ่มาแล้วบ่ฟังแม่สอน เป๋นเกียดเป๋นงอน ตืบตี๋นออกบ้าน แม่หื้ออภัยห่วงใยกู้ด้าน กึ๊ดเถิงต๋อนมารอุ้มต๊อง ลูกถีบในปุ๋มยุ้มไส้ปอฮ้อง ว่าโอ๊ย อยู่ในห้องอะลา เอามือลูบต๊องฮ้องว่าบุตตาขะใจ๋ออกมา แม่ใค่หันหน้า แม่ใค่หันหน้า ขอยกมือ 10 นิ้ว แตบใต้ไหว้สาพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจ๋ารย์จุ๊ต๋นจุ๊องค์ด้วยความเคารพ ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้มาปะกั๋นแล้วกับรายก๋านค่าวฮ่ำกำบ่าเก่า ดำเนินรายก๋านโดยเก๊าลานกับหนานหลวง ผ่านตางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเจียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ ณ ห้องส่งวัดยางกวงในความเมตต๋า อุปถัมภ์ของมูลนิธิพระครูบายางกวงสามัคคีก๋านกุศล รวมไปเถิงท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้ติดต๋ามฮับฟังตางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่น บ่ว่าจะเป๋นเจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง พะเยา แป้ น่าน รวมไปเถิงป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังตางเฟซบุ๊กไลฟ์สดเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวงทุกคนทุกท่าน วันนี้มาปะกั๋นแล้วเน่อกับรายก๋านค่าวฮ่ำกำบ่าเก่า วันนี้หลายคนหลายท่านก็คงจะมีความสุข กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกับแม่ บางพ่องก็อยู่บ้าน ปากั๋นกิ๋นหมูกระทะพ่อง ปากั๋นอยู่กับครอบครัว อยู่ตวยกั๋นพร้อมหน้าพร้อมต๋าป้อแม่ลูก บางคนก็เกิดความสุข ฮ้องว่าปีติเกิดขึ้นตางจิตตางใจ๋ โอ้ ก็อย่างว่านะท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน เป๋นธรรมดา วันแม่เนี่ยหื้อเป๋นวันแม่ทุกวันนะ บ่ใจ้วันแม่เฉพาะวันนี้วันเดียวเน่อ เพราะฉะนั้นเฮามาฟังค่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้ ค่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้เรื่องพระคุณแม่ พระคุณแม่จะเป๋นจาใดนั้น จากบ่าวน้อยเจียงฮาย เรื่องพระคุณแม่ เจิญฮับฟังได้แล้ว อหังวันตามารดาแม่เล้า ตั๋วของลูกเต้าจักเล่าไขจ๋า เมื่อเถิงวาระ 12 สิงหา จักพรรณนาเป๋นกลอนค่าวซ้อย เอาคุณมาต๋ามายายเป๋นถ้อยต๋ามฮีต ต๋ามฮอยวาตะ อุ้มต๊องหัวที มีมาสะปะ เป๋นอัวะ เป๋นอัวะ อ้วกหั้นต๋าลาย ของตี้เกยมักก็กิ๋นบ่หลาย เหม็นคิวสาบไปเหียหมดเหียเสี้ยง บ่เมินเต้าใดผิวใสหมดเกลี้ยง ก็มาหมองมัวหม่นคล้ำ ต๊องเริ่มใหญ่มาปาหื้อตุ๊กข์ล้ำ เตียวลุกยากแต๊ก๋าหญ้า เจ็บหลังกั้งกัดอึดอัดแต๊หนา ยามนอนนั้นกางหงายตึงบ่ได้ ยามลูกดิ้นตั๋วแม่ปัวฮ่ำไห้ เจ็บปวดมวนไปทั่วต๊อง กั๋นเถิงเวลาลูกยาเรียกร้อง จักออกจากห้องคับผา มารดาแม่ไท้ ปานไฟโถมทา วิดมรณะก๋ายาแตกบาง เกิดมาแล้วหนอแม่ขออวดอ้าง กอดบ่ปงวางหลีกลี้ เลือดอกผสมเป๋นนมแม่นี้ ปงปานแก่เจ้าเร็วไว แม่เฝ้าฟูมฟักฮักลูกเหลือใผ จะไปตางใดตึงบ่ห่างเจ้า ลูกใหญ่ขึ้นมาแม่เริ่มป้อนข้าว ก้วยหวานจานเอาข้าวม่ำ ซักผ้าซักครัวแต่งตั๋วอาบน้ำ แม่นั้นเยียะหื้อกู้อัน จ้า จ้า หลับเต๊อะ สองต๋าแม่ในมาก้อยตื่น หลับบ่จื้นก้อยหลับแหมใหม่ ว่า จ้า จ้า <laughs> กล่อมลูกน้อยหื้อได้หลับฝัน วอนเทพเทวันคุ้มครองลูกหล้า ส่งเข้าโฮงเฮียนหมั่นเพียรเก่งกล้า หื้อมีปัญญาวุฒิใค่ได้อันใด แม่นี่ตึงบ่เกยจิ เซาะหาส่งหื้อทันที หวังหื้อลูกนั้น เฮ้ย ได้มีสุขี หื้อเป๋นคนดีสืบไปปายหน้า ลูกได้เยียะก๋านทำงานก้าวหน้า ตั๋วแม่นี้กาก็ยิ้ม มะป๊าวมะต๋านรสหวานยามลิ้ม แม่จัดส่งหื้อกิ๋นลำ ตั๋วของลูกนี้ตึงบ่ได้สลำ จักขอกระทำความดีตอบส้าย น้อมก๋ายวาจ๋าวันตาวาดไว้ กตัญญูไปตึงบ่ละ เฮ้ย กั๋นว่าเถิงเวลาจักเป๋นสังฆะ จักบวชตอบส้ายแตนกุณ พระคุณแม่นั้นบ่ได้หายสูญ ลูกจะแตนกุณจากนี้ไปนะ หญาปัญญายังบ่แก่กล้า จึงขอวางลายังพัก ขอจบค่าวก่อนต๋อนนี้แต่ตัก ขอจบเต้านี้ปงวาง ฮักของลูกนั้นบ่เกยจืดจ๋าง ขอจบปงวางสุดเพียงเต้าอี้ ฮักแม่สุดหัวใจ๋ ขอลาไป ไว้เพียงเต้าอี้ ไว้เพียงเต้าอี้
เดิมบางทำไมน้องนางเข้าบวช เราก็มีคู่สวด ทำไมไม่บวชให้แม่ เฮียมัวหลงผิด ทำเป็นคิดเชือนแช ใช้ค่าน้ำนมของแม่ ที่ปกแผ่การุณ แม่เคยต้มน้ำให้อาบ แม่เคยฉาบน้ำร้อน กล่อมลูกน้อยให้นอน แม่สารวนว้าวน เห็นลูกหลับขยับขยื่นลงจากเรือนไปซักผ้า พอลูกผวาแม่วิ่งกลับ มาให้ลูกรับไออุ่น ลูกกี่คน แม่เลี้ยงได้จนโตใหญ่เติบกล้า พระคุณของแม่ล้นฟ้า ที่สู้อุตสาห์เกื้อหนุน ครบกำหนดของลูกผู้ชาย ควรบวชให้พ่อแม่ ตัดอะไร ไม่เลี้ยวแล อย่าคิดผันแปรวายวุ่น ขอเอาผ้าเหลืองเปลืองดี ของท่านผู้มีพระคุณ
เนี่ย พระคุณแม่ พระคุณแม่ ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน มากับสายฝนเน่อวันนี้นะ ฝนไป ฝนบอด ฝนตกก่อวันนี้ <laughs> โอ้โห ถ้าจะบ่มีแล้ววันนี้นะ ฟังเสียงโทรศัพท์นี่ถ้าจะยากพ่อง เฮามาฟังค่าวฮ่ำฉบับต่อไปดีกว่า เรื่อง 12 สิงหาเวียนมาใจ้ๆ วันแม่ของไทยเฮานี่ จากธนันท์ พิวงศ์งาม เรื่องวันแม่ ยอมือสาวันตากราบแล้ว ไตรรัตน์ผ่านแผ้วแก้วสามประก๋าน และก้มกราบไท้ไหว้ครูอาจ๋ารย์ ขอพระดวงมารประสานหื้อข้า ได้มีผญาปัญญาแก่กล้า ลำดับลำดาค่าวจ๊อย แต่งได้รื่นไหล ได้ความบ่น้อย เสนาะในถ้อยวจนา เครืออ่อนม่อนนี้จักจี้ไขจ๋าเถิงพระคุณนามาต๋าแม่เจ้า นับแต่มาต๋าปามานลูกเต้า ยามเมื่อเฮาเนาในต๊อง แม่อยากกิ๋นหยังใจ๋ยังห่วงน้อง แม่จ๋ำใจ๋ต้องอดทน ลุกนั่งย่างย้ายจ้วยได้เกาะเสา เกาะฮั้วเกาะฮาวสาวไปเตื้อน้อย อุ้มต๊องปุ๋มหลวงนักหน่วงหน่องห้อย ฮ้าวหลังแอวยอยปวดพึก แม่กึ๊ดไปในตัดใจ๋หยุดกึก นึกห่วงลูกน้อยในครรภ์ เวลาเลื่อนลับนับโดยประมาณ 10 เดือนประมาณครบก๋านผ่านเข้า เปิ้นฮ้องว่าเกิดหรือประสูติก๋าน วันนั้นแม่เจ้าเจ็บปวดบ่เบาเนาตุ๊กข์ ฉีกขาดก๋ายาขาชาขนลุก ลูกรอดออกได้เลือดแดง วันเกิดลูกไส้ความหมายมันแฝง วันแม่จอมแปงเกือบต๋ายเน่อเจ้า วันเกิดลูก เกิดลูกปลอดภัยอยู่ไฟแบบเบ้า อยู่เดือนบ้านเฮายากนัก ก๋านกิ๋นใส่ใจ๋ ก๋านไปต้องพักดักอยู่เฮือนห้องสองยา กิ๋นพิษสาบพิษฤทธิ์แฮงแต๊นา หากว่าบ่ตันยาเป๋นบ้าลมขึ้น ตุ๊กข์ยากเปียงไหนแต่ใจ๋แม่ตื้น ค่ำเจ๊าวันคืนแม่ฮัก ขวบเดือนเมื่อใดปอจะได้พัก จักกิ๋นข้าวได้ลำมา แต่ยังห่วงฮักลูกดั่งดวงต๋า จักกิ๋นสังจากึ๊ดหาลูกน้อย ส้มเผ็ดเก็มคาวป๊าวต๋านหวานอ้อย เออเหย แม่กึ๊ดผ่อกอยจิ่งงับ ลางเตื้อเคี้ยวกิ๋นลำลิ้นจับจับชับไว้ หลับต๋าก็กึ๊ดได้คาหย่อม คายอม กั๋วน้ำนมนั้นจักฝาดเผ็ดขม เมื่อลูกกิ๋นนมจักขมฝาดอั้น เปื้อลูกจ๋ำเป๋นแม่เว้นแม่กั้น หลายเดือนเมินนานจ่องจัก เออเหย เมื่อปิดนมถันอดกั้นจิ่งยั้ง ได้กิ๋นจิ๊นย่างป๋ามัน ตุ๊กข์ยากแต๊แล แม่แก้วจอมขวัญสอนลูกตึงวัน เลิศก๋านไข่ตั้ง ยืนย่างถ่างเตียวล่นเหลว เกิดเกิ้งเกิดก้าง วิดวิ่งเสสังจักโง่ สอนอู้กำจ๋าฮ้องมาไปฮู้ แม่สอนหื้ออู้เป๋นกำ ครูคนแรกไส้หื้อใส่ใจ๋จ๋ำ แม่คือครูนำ ทำจ๋าเอ่ยถ้อย เจ็บไข้เป๋นสังห่วงยังลูกน้อย แม่เฮานั้นคอยฟูมฟัก หายุกหายามาสามาฮัก เสี้ยงนักเสี้ยงน้อยก็แม่ยอม อดย้อนลูกไส้เจ็บไข้ก๋ายผอม ต๋ายแม่ก็ยอมเพื่อตอมลูกตุ้ย อุ้มหอบลากจูงผ้าถุงหลุดลุ่ย แม่ก็ยอมลุยย้อนฮัก ใหญ่เป๋นบ่าวสาวแม่วาวเป๋นพัก ลูกฮักคบเปื้อนเถื่อนภัย แม่เป๋นตุ๊กข์ย้อนสอนหื้อหนีไก๋ ลูกฮ้ายเปียงใดแม่ตึงบ่ย้าน เปื้อลูกนี่นาแม่หาเสี้ยงท่านเยะเวียกก๋านงานสะปะสอนหื้ออ่านเขียนส่งเฮียน สะปะอนุบาลฮอดอุดม ก้าเทอมนั้นเล่าก้าข้าวขนมห่อแอพัดลมนุ่งห่มผมเผ้า ฮิหาสองมือส่งหื้อลูกเต้าหื้อเจ้าได้เฮียนจบจั๊น เป๋นหน้าเป๋นต๋าจบมาแล้วนั้นเยียะก๋านแล้วหั้นใจ๋ดี มีเงินพ่องแล้วลูกแก้วอิทธี ลูกบ่าวคนดีอยากมีกู้ห้อง แม่ก็จัดก๋านงานบ่ขัดข้อง เอ้ย ต๋ามใจ๋ใฝ่ปองลูกฮัก อยู่กับแม่เฮาเนาอยู่สักพักก็จักแยกบ้านออกเฮือน บัดนี้แม่นั้นอยู่บ้านเสมือนรอลูกตั๋วเยือนเหมือนลูกเหนือใต้ 12 สิงหาเวียนมาใจ้ๆ วันแม่ของไทยเฮานี้ เออเฮ้ย 2564 วันงามบอกจี้ ปี๋นี้ตัดหั้นก็วันครู พฤหัสนั้นคุรุวันหลู วันแม่วันครูมาจูฮอดต้อม ขอลูกตังหลายไปไหว้แวดอ้อมไปน้อมวันตาแม่ไท้ อาหารก๋านกิ๋นทรัพย์สินเครื่องใจ๊ผ้านุ่งห่มได้เตตาน หื้อแม่เฮานั้นหันหน้าลูกหลานในวันสำคัญวันแม่หื้อได้ ลูกจักอยู่ไหนอยู่ไก๋หรือใก้ต้องหาวันไปเหมือนนัด เออ เฮ้ย มาเขืออ่อนบรรยายมาหลายบรรทัด ขอตัดค่าวซ้อยวางลง ม่อนเจตจงส่งหื้อลูกเต้า วอนเว้าหื้อลูกไปกราบไท้แม่ตั๋วเต้านี้ตี้ลวดลาไปก่อนแลนายเหย
แม่จ๋าแม่ แม่ โอ้ โอ้ แม่ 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 แม่จ๋า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวง แม่ยังอยู่คงยับยั้ง ทุกข์ทั้งปวง คงหายห่วงหัวใจ ไม่บ่นมา แม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ก็แก่บ้าง เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้ง9 เดือน ทั้งสายเปลสายใจเหมือนสายเลือด แม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ ไม่ฝันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารีเมื่อเติบโตโทลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีด่าหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์ เมื่อจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิต จะได้คิดว่ามีลูกปลูกรักมัน เรารักลูกอย่างไรแม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเวียนเวียนหมุนไป พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัย ขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้พลีสังเวยลูกเขาบวชแทนพระคุณคุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่พลัน กตัญญู
เนี่ย ต้านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน โอ้โห พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่ โอ้ อู้เถิงจะบรรยายเรื่องแม่นี่บ่ต้องอู้เถิงละ กำว่าแม่นั้นสุดเกินจะบรรยาย หลายคนหลายท่านนะยังมีแม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลแม่หื้อดีเน่อ เพราะฉะนั้นส่วนเปิ้นส่วนเฮา เฮาก็ยังมีแม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลแม่หื้อดีตี้สุด วันนี้บ่วันไหน หรือว่าวันใดก็จ้างเต๊อะ เป๋นวันแม่ของเฮากู้วัน เป๋นวันป้อของเฮากู้คน จะไปถือวันนั้นวันนี้ วันใดวันนึ่งก็บ่ได้ แต่เปิ้นก๋ำหนด วันนี้เป๋นวันแม่ของปวงชนชาวไทยของเฮา เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องแสดงออกต๋ามหลักสากลตี้ได้วางกฎระเบียบแบบแผนไว้ ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน กำว่าแม่นั้นหลายคนหลายท่านบ่อาจจะพรรณนาออกมาได้ มันกัดอกกัดใจ๋อยู่ในอกในใจ๋ กำว่าแม่นั้นเป๋นสิ่งตี้เฮาคุ้นเคยมาตั้งแต่เกิด นอกจากจะเป๋นความหมายตางใจ๋ต่อลูกกู้คนแล้ว ยังมีความหมายตี้ลึกซึ้ง มันสุดจะบรรยายเหลือเจื้อ ซ่อนอยู่ในกำว่าบุพการี กำว่าบุพการีฮ้องสั้นๆ ว่าแม่ ว่าป้อของเฮา เพราะฉะนั้นความหมายของกำว่าแม่นั้น โอ้ย ภาษาไทยพจนานุกรมเปิ้นฮ้องว่ามารดา แปลว่าผู้หื้อกำเนิด ส่วนความหมายนั้นแม่นั้นหมายถึงแม่ญิงผู้หื้อกำเนิดแก่ลูก หรือฮ้องว่าญิง หรือว่าแม่ญิงผู้หื้อกำเนิดเฮา เนี่ยความหมายของความเป๋นแม่ เอาละ เวลามาเถิงช่วงต๊ายรายก๋านจะหมดแล้วนะ หลายตี้หลายตางฝนตกฟ้าฮ้องเป๋นฝนเป๋นลม โอ้ ถ้าตี้ไหนฝนบ่ตกก็ 0849722838 เน่อ 0849722838 เน่อ ทักทายท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังตางเฟซบุ๊กไลฟ์สดเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวง ทุกคนทุกท่าน สมศรี ศรีวิไล ปัทมา เจมโล FC รายงานตั๋วได้เจ้า เข็มเพชร ขัตจักรมาพร้อมกับฝนเจ้าท่าน โอ้โห ตกแต๊นะ มารุตธรรมธิเข้ามาแล้ว สมบัติบุญเมฆ ไหว้สาครับ แม่ริมฝนบ่ตกครับ ฟ้าฮ้องบ่ดายครับ โอ้ อันกะ ฮัลโหล สมศรีน้อยปัญญา สาธุ สาธุเจ้า ม่วนดีแต๊เจ้า อ้อ อ้อ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าใดเจ้า
ฝนตกหนักเต็มตี้จ้า
โอ้ ฝนตกหนักเน่อ เวลาจะหมดละ มีหยังอู้ก่อ
ฮะ
ฝนตก มีหยังอู้ก่อ
มีจ้า
อั้นกา เอามาก็อู้เนาะ เอาละ เวลาจะหมดละเน่อ ขอวางสาย เอาสายต่อไป อะโหล
ครับผม ไหว้สา ไหว้สา
ป้อปันแก้ว ฝนตกก่อ
ครับ ก่ำลังตกเนี่ย
โอ้ ตึงฝนตึงลมด้า
ครับ
กิ๋นข้าวแลงละก้า
ครับ กิ๋นแล้ว
กิ๋นแล้วเนาะ ยินดี ครับ จัดหนักเน่อป้อเน่อ
ครับผม
ยินดี ยินดีป้อปันแก้ว ป้อปันแก้ว ยินดี ยินดีป้อ ยินดีเน่อ
ครับ
ยินดี ครับผม สายต่อไป อะโหล
เจ้า ไหว้สาเจ้า
ปางก๋ำแปงหินฝนตกก่อ
โอ้ ตก ตกขนาดเลยอะ ก๋ำลังเมืองนี่
โอ้ เพ่ก็ขนาด บ่ มืดฟ้ามัวดินด้า
ก็แม่คงได้ปิดวิทยุไว้
ก่อนหน้านาฟ้าฮ้องขะลึ่งขะลั่งเนี่ย เฮาก็ยังจัดอยู่เนี่ย โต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 
แล้วแค่บ่มีเฮ้ย ฟ้าบ่ฮ้อง
เออ เพ่ฟ้าฮ้องเขาเฮ้ย
เออ ยังดาวแล้วมึงก่อ
น่ากะ ยังดาวน่ากะ
เออ
ยินดีเน่อแม่นวลเน่อ
เจ้า
ยินดี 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 ยินดีแม่นวลปางก๋ำแปงหิน ยายสถิตไฝปวงเข้ามาแล้ว อะโหล
ฮัลโหล
<laughs> แม่สมมานาก้า
เจ้า
ว่าจะหื้อ
ฮ้อนขนาดโอมจะเต้นเดี๋ยวนี้
โอ้ เพ่เจียงใหม่ฝนตกเน่อ
เอาพัดลมยังเหอะย่อยโซโซ
โตโตโต เจียงใหม่ฝนตกด้า ยินดีเน่อแม่เน่อ ตี้ติดต๋ามฮับฟังเน่อแม่เน่อ
เจ้า บัดนี้แล้วฝนตกฮ้อนแต๊ๆ
บ้านธิละปูน แม่สม
แดดมากบัดนี้นะ
แม่สมมานาบ้านธิละปูนเนาะ
เจ้า
ยินดี นมัสการเจ้า บุญฮักษา บุญฮักษา เจ้า เอาละ อู้หล่าย อู้หล่าย เหลียวผ่อข้อมือซ้ายเข็มนาฬิกา ปอเถิงเวลามาแล้วเน่อเจ้า จ๋ำเป๋นจากลาญิงจายหนุ่มเฒ่า เวลาหมด หมดเวลาแล้ว วันพูกก้อยฟัง อย่ากาคาดแคล้ว วันนี้จะขอนำรายก๋านจากลา ขอลาก่อนเต๊อะ มวลมิตรวงศา วันนี้ขอลาโจคดีเน่อเจ้า โจคดีเน่อเจ้า ก่อนจากกั๋นวันนี้ กำว่าเก่าเป๋นคติสอนใจ๋ ได้กิ๋นแก๋งป๋ามะละแก๋งจิ๊น มะละหีบปิ้งหมองได้ <laughs> ดีเน่อ แล้ววันนี้โจคดีมีความสุขเหมือนกั๋นตั๋วหน้าเน่อ